ปัจจุบันประเทศไทยมีแรงงานกว่า 38 ล้านคน แบ่งเป็นแรงงานชายกว่า 21 ล้านคน และกว่า 17 ล้านคนคือแรงงานสตรี ทำให้วันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้หญิงคือหนึ่งพลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไปสู่ความก้าวหน้าในระดับสากล กระทรวงแรงงานโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หน่วยงานที่กำกับดูแลด้านสวัสดิภาพของแรงงานทั่วประเทศ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของแรงงานสตรี ซึ่งควรได้รับการยกย่องและเป็นแบบอย่างให้กับสตรีไทย จึงมีการคัดเลือกสตรีทำงานดีเด่นประจำปี 2559 เข้ารับการประทานโล่รางวัลและใบประกาศเกียรติคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสวมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่สตรีทำงานดีเด่นในสาขาต่างๆ
ผู้หญิงในวันนี้เนี่ยมีความสามารถเนี่ยไม่แพ้ผู้ชายนะคะ จะเห็นว่ามีผู้หญิงที่ก้าวขึ้นสู่ระดับ ผู้นำของประเทศ หรือเป็นผู้บริหารองค์กรเนี่ย ทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยก็มีจำนวนไม่น้อยนะคะ รางวัลสตรีทำงานดีเด่นเนี่ยเป็นรางวัลที่แสดงถึงคุณค่าและก็ความสามารถ ของสตรีในหลาย ๆ สาขาอาชีพที่ได้ทำคุณประโยชน์เนี่ยเพื่อสังคม ประการสำคัญที่สุดก็คือว่า สตรีทำงานดีเด่นที่ได้รับรางวัลเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสตรีตัวอย่างหรือเป็นแบบอย่างให้กับสตรีทำงานของประเทศไทยต่อไป
รางวัลสตรีทำงานดีเด่นถูกแบ่งออกเป็น 8 สาขา ได้แก่ 1. สตรีนักบริหารดีเด่น 2. สตรีผู้ปฏิบัติการดีเด่น 3. สตรีเครือข่ายด้านแรงงานดีเด่น 4. สตรีผู้ประกอบอาชีพอิสระดีเด่น 5. สตรีผู้สนับสนุนหรือส่งเสริมศิลปินดีเด่น 6. สตรีองค์กรพัฒนาเอกชนดีเด่น 7. ศิลปินสตรีดีเด่น 8. สื่อมวลชนสตรีดีเด่น ซึ่งในปีนี้มีผู้ผ่านการคัดเลือกและได้รับรางวัลทั้งหมดจำนวน 33 คนใน 6 สาขารางวัล ด้วยความเป็นข้าราชการนักพัฒนาทำให้เธอมองเห็นปัญหาและแนวทางในการพัฒนาเพื่อนำพาความเจริญก้าวหน้ามายังทุกภาคส่วนของประเทศ
เงื่อนไขของความเป็นผู้หญิงซึ่งมีความอ่อนหวานแล้วก็มีความอดทนนั้นเนี่ยก็จะเอื้อประโยชน์อย่างยิ่งนะคะก็จะมีการสร้างขวัญกำลังใจนะคะให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานได้นะคะมีความอดทนที่จะรอให้การปฏิบัติงานนั้นบรรลุผลเชิงนโยบายนะคะตรงนี้ก็จะเห็นว่าความเป็นสตรีนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในการที่จะขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลนะคะไปสู่ทางการปฏิบัติได้อย่างแท้จริงนะคะซึ่งแน่นอนก็จะส่งผลไปถึงประชาชนหรือกลุ่มเป้าหมายตามบทบาทภารกิจของกระทรวงอุตสาหกรรม
การเข้าใจหลักการบริหารที่ดีคือหัวใจของนักบริหารที่พร้อมนำพาองค์กรนั้นๆไปสู่ความสำเร็จ
การที่โลกเราทุกวันนี้นะคะไม่หยุดนิ่งเลย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงนะคะทุกคนเนี่ยที่เป็นผู้บริหาร ในแนวคิดของพี่คิดว่า ควรจะต้องพัฒนาทั้งตนเองและพัฒนาคนรอบข้างของเราในองค์กรนะคะ เพื่อที่จะทำให้องค์กรของเราเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยเล็กๆหนึ่งองค์กร แต่ถ้าเราพัฒนาองค์กรได้ดี จุดเล็กๆนี้แหละค่ะ ที่จะทำให้ประเทศชาติของเราก้าวหน้าสู่สากลได้
ไม่ว่าปัญหานั้นจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน ขอเพียงมีใจที่จะแก้ปัญหานั้น ทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ
การบริหารจัดการเวลาที่ดี แล้วก็รวมทั้งการบริหารจัดการงานบ้าน และงานในที่ทำงานที่มีประสิทธิภาพเนี่ย จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้ผู้หญิงสามารถจะพัฒนางานพัฒนาตนเองขึ้นสู่ จุดที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งถึงในระดับ สากล
บทบาทหน้าที่ของครูคือผู้ให้ความรู้ชี้ทางสว่าง และเป็นคนที่คอยสร้างคนดีมีความสามารถเพื่อเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศต่อไป
ลักษณะอย่างหนึ่งของผู้หญิงเนี่ยมีความละเอียด อ่อนโยน อดทนนะคะ ซึ่งลักษณะข้อนี้เนี่ยเป็นจุดดีของผู้หญิง ซึ่งผู้ชายไม่มีนะคะ ซึ่งถ้าผู้หญิงเนี่ยได้โอกาสไปทำงานเป็นผู้นำหรืออะไรเนี่ยน่าจะ ประสบความสำเร็จนะคะ คิดว่านี่คือโอกาสของผู้หญิงแล้วค่ะ ที่จะได้โอกาสในอันนี้ค่ะ
การพัฒนาสู่ความก้าวหน้าย่อมต้องการคนที่พร้อมจะทำมันอย่างจริงจัง ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ศักยภาพและความสามารถคือตัวชี้วัดคุณค่าของบุคคล
การที่สตรีจะเป็นผู้นำได้นะคะ จะเป็นสตรีที่ดีได้มันต้องมีเก่งในเรื่องของเก่งทั้งคน เก่งทั้งงานนะคะ แล้วก็ มีภาวะความเป็นผู้นำ ความคิดสร้างสรรค์ แล้วข้อสำคัญก็คือมีใจที่จะช่วยเหลือนะคะ ได้ให้ทุกคนเห็นความสำคัญของสตรี
แม้จะเป็นแค่หนึ่งพลังเล็กๆในสังคม แต่การจะเปลี่ยนแปลงสิ่งใหญ่ๆหรือการพัฒนาสู่ความก้าวหน้าที่มั่นคง พลังเล็กๆเหล่านี้ย่อมมีส่วนสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลง
มีโอกาสได้ช่วยเหลือสังคม บทบาทของเราก็จะมากขึ้นแล้วก็ดีใจแล้วก็ทุกคนก็ต้องภูมิใจของตัวเองอะค่ะเพราะว่าได้ช่วยเหลือคนในชุมชน ได้มีงานทำมีรายได้เนี่ยค่ะแล้วก็ได้มีการรวมกลุ่มกันนะคะรวมกลุ่มนี้ก็เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ
พวกเธอคือต้นแบบของสตรีไทยที่แสดงให้เห็นถึงคุณค่าและความสามารถในการทำงานภายในองค์กรและการทำประโยชน์เพื่อสังคม นำไปสู่การสร้างแรงบันดาลใจที่ดีให้กับผู้หญิงอีกหลายคน ได้ยึดถือเป็นแนวทางการปฏิบัติ
แม้ในอดีต ผู้หญิงจะถูกมองว่าเป็นเพศที่อ่อนแอ และไม่ได้รับสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็น หรือความสามารถในด้านต่างๆ มากเท่าที่ควร แต่วันนี้ ผู้หญิง ได้แสดงให้สังคมไทยเห็นว่า พวกเธอ คืออีกหนึ่งพลังสำคัญ ที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
รางวัลสตรีดีเด่น เปรียบเสมือนรางวัลที่เชิดชูเกียรติให้กับสตรีไทย ตระหนักถึงคุณค่าของตนเอง เพื่อมุ่งมั่น สร้างสรรค์ พัฒนาตนเองและสังคม ให้เจริญก้าวหน้าไปสู่ระดับสากล พร้อมเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสตรีไทย และวันนี้พลังของผู้หญิงจะเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญในการพัฒนาขับเคลื่อนประเทศชาติไปสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคง ยั่งยืนสืบต่อไป